หัวขโมยแห่งบารามอส ตอนที่ สามสิบเอ็ด ราชินีจันทรา วังจันทราใหญ่โตตั้งตระหง่าน ภายในราชวังก็โอ่อ่า มโหฬาร แล้วที่สำคัญเหนืออื่นใด ราชินีจันทรางดงามสมคำร่ำลืออย่างที่สุด ดวงหน้าสีนวลงามละมุน เส้นผมสีทองไหมประกายระยับ สวยสง่า แต่เดาอายุไม่ออก แต่งกายในชุดพิธีเต็มยศแล้วกำลังนั่งตระหง่านอยู่บนบัลลังก์ทองเบื้องหน้าท้องพระโรง เมื่อพวกเขาก้าวเท้าเหยียบย่างเข้าไปบนพรมสีแดงที่ปูลาดอยู่เบื้องล่าง แล้วโค้งตัวทำความเคารพ เชิญทำตัวตามสบาย วังจันทราไม่มีโอกาสได้ต้อนรับราชนิกูลคนสำคัญจากเอเดนนานเต็มที น้ำเสียงทั้งหวานทั้งทรงอำนาจเอ่ยขึ้น ขณะที่ผายมือออกไปยังเก้าอี้ที่ตั้งเรียงกันเป็นสองแถวด้านข้าง คงต้องรบกวนให้ฝ่าบาทเป็นเพื่อนคุยกับเราสักสองสาม นาที ระหว่างที่คนของเราเอาหนังสือเดินทางไปประทับตรา ทำตัวตามสบายในเขตพระราชวังนี้ เขตอาคมที่เคยทำให้พวกฝ่าบาทลำบากใจ เราคลายออกให้เรียบร้อยแล้ว ราชินีกล่าวอีกครั้ง สตรีสาวในชุดนักรบก็เดินถือถาดเข้ามารับหนังสือเดินทางและเดินผละไป โรเวนสบตากับบุคคลในคณะเดินทางราวกับเตือนให้ระวัง นางคลายเขตอาคมออกย่อมหมายความว่าไม่มีอะไรตบตานางได้แม้แต่ต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูด การเดินทางมาเดมอสครั้งนี้คงลำบากท่านแย่ อาเธอร์แห่งซาเรส โรเวนแห่งเจมิไน ราชินีคนงามเปลยกล่าวขึ้น ก่อนจะหัวเราะเบาๆ ถ้าท่านดูดาราพยากรณ์เสียก่อน คงจะรู้ว่าสตรีเป็นกาลกินีสำหรับการเดินทางครั้งนี้ ผู้หญิงสองนางในคณะคงทำให้ท่านว้าวุ่นน่าดู คำกล่าวที่วิเวียนไหวตัวกำมือตัวเองแน่น แต่เจ้าตัวยุ่งของจริงนั่นนั่งห่างออกไปกลับนั่งยิ้ม คว้าถ้วยชาจากสาวน้อยนางกำนัลขึ้นมาจิบอย่างสบายอารมณ์ ชะตาอยู่ในกำมือเรา โรเวนเปรยขึ้น ราชินีจันทราชะงักก่อนยิ้มเรียวปาก ชะตาพยากรณ์ว่าเป็นกาลกินี ทางเราอาจมองว่าเป็นดาวนำโชค ต่างคนต่างมุมมอง คำกล่าวจากเจ้าชายแห่งเจอมิไน เล่นเอาเฟรินขยับตัว มองสายตานับถือส่งไปให้ เป็นคนที่อยู่ใกล้และอุ่นใจจริง ขนาดกับราชินีจันทราคนสวยยังเถียงได้เป็นชุด ฝ่าบาทแน่จริง หรือว่าแค่ปากดีกันแน่เจ้าชายโรเวน ในตาสีดำขลับของราชินีทอประกายเรืองรอง คราวนี้เจ้าชายโรเวนขยับรอยยิ้มน้อยๆพยักหน้า องค์ราชินีกล่าวเกินไป เราเพียงแต่พูดตามใจคิดก็เท่านั้น ท่านก็รู้ดี มางวดนี้งานของท่านล้มเหลวไม่เป็นท่านี่นะ ท่านอาเธอร์ ท่านคงได้รับความประทับใจไม่ดีสักเท่าไหร่กับเดมอส ราชินีหันไปพูดกับเจ้าชายใจสิงแห่งซาเรส เจ้าชายขยับตัวไหวไหล่ เราก็ไม่เคยมีความรู้สึกอะไรดีๆกับเดมอสอยู่แล้ว ท่านอย่าห่วง ถูกตระกูลฟิลมัสลอบทำร้ายและยังทำคทาหัก กลับไปงวดนี้คงเสียหน้าแย่ น้ำเสียงขององค์ราชินียังราบเรียบ ตวัดสายตามองไปยังคนจากตระกูลฟิลมัสที่นั่งอยู่ด้านหนึ่งของห้อง ก่อนจะหันมาสบตากับเจ้าชายแห่งซาเรส ดูเหมือนอะไรๆจะปิดท่านไม่ได้เลยจริงๆ อาเธอร์จึงย้อนเข้าให้ ราชินีคนงามจึงแย้มยิ้มและหัวเราะเบาๆ ใต้ฟ้านี้ไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้ท่านอาเธอร์ ใกล้ต่อตา ไกลปลายฟ้า ทุกอย่างล้วนอยู่แค่ห้วงความคิด งั้นถ้ารู้อะไรทุกอย่างก็น่าจะยื่นมือเข้าช่วยบ้างสิคะ หม่อมฉันได้ยินว่าท่านเป็นน้องสาวของเจ้าเอวิเดส พี่หญิงเฟลิโอนาเป็นหลานแท้ๆของท่าน วิเวียนเปรย สบประสานสายตามององค์ราชินีเบื้องหน้า องค์ราชินีจันทราขยับหัวเราะ ขอบใจที่เป็นห่วง แต่มดปลวกแค่นั้นทำอะไรธิดาแห่งความมืดไม่ได้หรอก เจ้าหญิงวิเวียน คำตอบทอดอ่อนโยน ที่สำคัญด้วยอำนาจแห่งท่านเจ้า พวกเราไม่สามารถแสดงอำนาจข้ามเขตเมืองได้ ดังนั้นเฟลิโอนาน่าจะตายจริงที่กลางป่าหลงลืมหรือหุบเขาหัวกะโหลก ก็ไม่มีใครช่วยได้ทั้งนั้น แม้แต่เจ้าเอวิเดส ชีวิตของใครก็ชีวิตของมัน หนทางของใครก็หนทางของคนนั้น ต้องก้าวเดินเองถึงจะรู้สึกถึงคุณค่าของชีวิต คราวนี้เฟรินพยักหน้าเงึกๆ หลุดปากอีกจนได้ ฟังเข้าทีแล้งน้ำใจดี ผมชอบ ดวงตาสีดำขลับที่อ่านยากสบเข้ากับตาของเธอจนได้ สายตาบอกความเกลียดชังปนๆกับความเอ็นดู ก่อนจะฉายแววถูกใจและมองเมินผ่าน ท่านกล่าวว่าใต้ฟ้านี้ไม่มีอะไรที่ท่านไม่ทราบ ถ้าเช่นนั้นเบื้องหลังเรื่องวุ่นวายทั้งหมดท่านก็คงรู้ ถ้าเราขอถามชื่อ โรเวนเปรยขึ้นสุภาพ ราชินีคนงามชะงัก ขยับรอยยิ้มบาง ก็อย่างที่บอก พวกเราไม่สามารถแสดงอำนาจข้ามเขตเมือง ตราบใดที่คนคนนั้นไม่ได้เข้ามาที่นี่ ฉันคงจะให้ความกระจ่างกับพวกท่านเกี่ยวกับคนคนนั้นไม่ได้ แต่ก็อย่างที่ท่านรู้ เขาได้พลังจากคทาไปแล้ว เก้าในสิบ เจ้าชายโรเวน พวกท่านตอนนี้สู้เขาไม่ได้ ต้องกังวลอะไรมากมาย อาเธอร์สวนทันควัน ต่อให้มีพลังจากคทาสิบส่วน ก็ไม่เห็นจะต้องไปกลัวมัน กษัตริย์ใจสิงห์ก็คือกษัตริย์ใจสิงห์ น้ำเสียงแฝงกระแสชื่นชมนิดๆแต่คนถูกชมไหวตัวในตาเริ่มหลีเล็ก ก่อนเปรย กล่าวเสียงเครียด ขอบคุณ แต่เรายังไม่อาจเอื้อม ฝ่าบาทได้เป็นแน่ ตาของฉันเห็นเช่นนั้น ราชินีกล่าวยิ้มยิ้ม อาเธอร์ไหวไหล่ ท่านคงตาฝาด เห็นเราได้มงกุฎขึ้นนั่งบัลลังก์ คำประชดที่ราชินีทรงสรวลเบาๆ เห็นเหมือนความฝันอย่างที่ว่า ตอนท่านได้มงกุฎขึ้นบัลลังก์ เห็นท่านกลายเป็นกษัตริย์ที่ดุร้ายป่าเถื่อนที่สุดในเอเดน เห็นท่านทำสงครามบนหลังม้า เห็นซาเรสขยายดินแดนเหมือนราหูอมจันทร์ กินสีแว่นแคว้นในเอเดน แล้วเห็นแม้แต่วาระสุดท้ายของท่าน อาเธอร์ คำกล่าวชัดถ้อยชัดคำจนคนฟังทั้งหมดนั้นได้แต่ตะลึงค้างเงียบกริบกันไปหมด เงียบจนอาจได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ เงียบจนอาจได้ยินแม้แต่เสียงเข็มตก ในตาของอาเธอร์สบประสานกับความดำขลับที่ลึกล้ำยากหยั่งถึง มันเป็นความตึงเครียดที่ประมาณไม่ได้ โดยเฉพาะคำกล่าวต่อมา วาระสุดท้ายของท่านที่ต้องจบลงในมือของหนึ่งในผู้ร่วมคณะฝ่าความเป็นความตายกับท่านในครั้งนี้ น้ำเสียงกลั้วหัวเราะที่ถูกใจองค์ราชินีประหลาดองค์นี้แต่ผู้เดียว ขณะที่ทุกคนตัวเย็นเยียบ แต่อย่ากังวลไปท่าน ชะตาชีวิตอยู่ในมือท่าน ฆ่าคนที่จะฆ่าท่านก่อนที่เขาจะฆ่าท่านได้ วันนี้ที่นี่ในคณะเดินทางนี้ คนที่ฝีมือดีที่สุดคือท่าน ท่านมีสิทธิ์เลือก ฆ่าเขาก่อน ฆ่าเขาก่อนที่เขาจะฆ่าท่าน เสียงสะท้านก้องอยู่ในโสตประสาท ราวกับปลุกปั่นให้เป็นบ้า ฆ่าเขาก่อน ฆ่าก่อน ฆ่าก่อนที่จะถูกฆ่า ราวกับถ้อยคำสะกดจิตให้ทุกคนในห้องแทบลืมหายใจ เมื่อในตาของอาเธอร์วาโรธฉายประกายอาฆาต หันปราดจ้องมาที่ทุกคน ให้ไม่มีแม้แต่ใครสักคนขยับตัวได้ เพลง แก้วแตก จากคนที่ซุ่มซ่ามหาเรื่องยุ่งเสมอ มนต์สะกดขาดหาย เหงื่อซึมชื้นตามมือและหลังของคนทั้งหลายในห้อง ขณะที่ตัวดีซุ่มซ่ามกลับยิ้มจืด หลานซุ่มซ่ามอย่างนี้เสมอหรือเปล่า เฟลิโอนา ราชินีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงบอกความอ่อนใจ ขณะที่อาเธอร์หันขวับไปทางราชินีด้วยความโกรธ ยังรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถูกลองดีอย่างน่าเกลียดที่สุด ถูกสะกดจิตด้วยอำนาจมนต์ดำ ปัดซบ อ่า ผมไม่ได้ตั้งใจ เฟรินตอบอ้อมแอม รู้สึกเกรงใจสตรีผู้สูงศักดิ์เบื้องหน้า แต่อะไรบางอย่างบอกเธอได้ว่า คนคนนี้ไม่น่ากลัว องค์ราชินีถอนหายใจน้อยๆ แล้วเปรยแผ่วเบา การเปลี่ยนชะตาที่ลิขิตไว้แล้วคงทำได้ยากจริงๆ กับดักที่เลวร้ายของท่านมากกว่า ท่านต้องการอะไรกันแน่ อาเธอร์กลับตวาดเสียงลั่น ผู้นั่งบนบัลลังก์เปลือยตามองแล้วพยักหน้า อย่ากริ้ว ที่ฉันพูดแล้วคือสิ่งที่ฉันเห็น ท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ไม่มีความจำเป็นต้องพูดในทุกสิ่งที่เห็น โรเวนเปรยดักขึ้น องค์ราชินีจันทราจึงหัวเราะ ฉลาด คำชมเปรยชื่นก่อน ทั่วไปฉันจะทำนายให้แต่ผู้ที่อยากรู้ แต่งวดนี้ยกเว้น นึกอยากให้ของขวัญหลานสาวคนสำคัญ ลดเรื่องยุ่งยากให้สักเรื่อง แต่ดูท่าจะไม่สำเร็จ ผม เฟรินทวน ก่อนหมุนหัวคิ้ว เรื่องยุ่งยากอะไรกระหม่อม หลานถามความว่าอยากรู้คำทำนาย คำกล่าวเปรยเข้าให้ คนต้องตอบเลยลังเลถอนหายใจเฮือกก่อนไหวไหล ช่างเถอะฮะ ชีวิตตัวเองขอตัวเองลิขิตดีกว่า อะไรจะเป็นก็ให้มันเป็นไป ขืนให้ผมรู้ว่าอนาคตดีอย่างนู้นอย่างนี้ คนขี้เกียจอย่างผมคงเอาแต่นอนสบายตีพุง แล้วถ้าขืนรู้ว่าไม่ดีก็คงทำใจเลิกสู้ ไปไปมามาให้โอกาสที่จะพอจะได้นิดๆหน่อยๆก็กลายเป็นศูนย์ไม่เอาดีกว่า องค์ราชินียิ้มหวานก่อนเปรยเสียงเอ็นดู เหมือนท่านเจ้า แต่อะไรที่พอบอกได้ไม่น่าเกลียดก็บอกก็ได้นะฮะ แต่ประโยคต่อมาเล่นเอาความชื่นชมของคนในห้องพากันชะงักกึก เสียงคาโลถอนหายใจปลงอนิจจังดังขึ้นก่อน ก่อนจะเป็นเสียงหัวเราะขำขันขององค์ราชินี แต่นิสัยนี้เหมือนคนเลี้ยงมา มาดัส สบายดีหรือเปล่า ถามไปทางนู้น คนถูกถามชะงัก สบายดี นี่รู้จักพ่อผมด้วย รู้สิ ตอนงานเลี้ยงครบเดือนเราเจอกันสองครั้ง คำตอบเรียบง่าย คนนั้นนิสัยเหมือนเรา ตอนนี้ไม่มีผิด พูดโยกไปเย้มา สุดท้ายถามว่าไม่อยากรู้ แต่อยากได้คำเตือนอะไรสักสองสามคำ พ่อนะพ่อ เฟเรนเข็ดเคี้ยวเคี้ยวคำในใจ สงสัยนึกว่าเป็นมุกจีบสาวของพ่อหรือเปล่า งั้นท่านรู้ ฉันทำนายเรื่องที่จะเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้ ฉันทำนายเรื่องเมื่อสิบห้าปีก่อนไม่ได้ เสียใจจริงเฟริโอนา ไม่เช่นนั้นเธอคงไม่ต้องลำบากขนาดนี้ โอ้ย อย่าเสียใจไปท่านนะ ผมว่าดีซะอีก ถ้าไม่เกิดเรื่อง ผมคงไม่มีโอกาสใช้ชีวิตที่มีความสุขขนาดนี้ เฟเรนกลับพูดไปอีกอย่าง แถมหัวเราะเบาๆ ไม่งั้น คงดีแต่คลุกอยู่ในเดมอส ไม่เห็นโลกสนุกสนุกฝั่งโน้น จริงไหมฮะ ผมคงต้องกลายเป็นเจ้าหญิงน้อยแสนเรียบร้อย เหลือบสายตามองเจ้าหญิงวิเวียนที่ค้อนให้วงโต คงอึดอัดคับใจตาย องค์ราชินีส่ายศีรษะอย่างระอา เธอคงทำให้ฝ่าบาทกลุ้มใจไปอีกนานเฟริโอนา ถ้านิสัยแบบนี้ไม่เปลี่ยน สรรพนามเรียกที่ใครบางคนฟังผ่านหู แต่ใครบางคนอย่างเจ้าชายอาเธอร์ต้องเก็บมาคิด ราชินีจันทราขานใครเป็นฝ่าบาท แล้วฝ่าบาทองค์ไหนจะกลุ้มใจให้กับเฟริโอนา จะเป็นเจ้าเอวิเดส ไฮคิงแห่งบารามอส หรือใครสักคนในห้องนี้จะได้เป็นคนสำคัญแห่งเดมอสในอนาคต ใครคนนั้นอาจเป็นคนเดียวกับคนที่จะฆ่าเขาตามชะตากรรม ฆ่ามันก่อนที่จะถูกฆ่า ความสงสัยที่ก่อขึ้นแล้วยากจะให้สงบอยู่ได้ เขาควรจะจัดการมันหรือควรจะปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามชะตากรรม แล้วห้วงคิดของอาเธอร์ก็ถูกขัดลงเมื่ออาหารว่างถูกนำมาเสิร์ฟ เชิญเสวยขนมจันเซี่ยวของว่างเลื่องชื่อในนครจันทรา ราชินีชงกล่าวไปอีกเรื่อง แล้วตกลงท่านน้าจะเตือนไหม เตือนพวกเราสักคนและเรื่องสองเรื่องถือเป็นของที่ระลึกไงฮะ ผมจะได้กลับไปเล่าให้คนข้างนอกฟังว่าเมืองจันทรา นอกจากจะมีราชินีสวยและยังใจดี เจ้าตัวปากมอมเริ่มกระล่อน แล้วฝ่าบาทจะว่ายังไง ราชินีคนงาม เบือนหน้าพระพักตร์ไปยังเจ้าชายโรเวนที่ยังสงบ อะไรจะเกิดก็ย่อมเกิด เรารับคำเตือนจากท่านด้วยใจ น้ำคำปฏิเสธไกลๆนั้นหนักแน่น องค์ราชินีนิ่งไปสนิทก่อนจะยิ้มขึ้นน้อยๆแล้วพยักหน้า ถึงอยากให้เตือนฉันก็ไม่มีปัญญาอะไรจะไปเตือนมหาราชแห่งเจมิไนได้หรอก คำกล่าวที่โรเวนยกมือขึ้นกุมขมับ ทำสีหน้าปั้นไม่ถูก ขณะที่เฟรินเบิกตากว้างก่อนจะดีดนิ้วเสียงดังอย่างถูกอกถูกใจ มหาราช มหาราช แสดงว่าโรเวน เอ้ย เจ้าชายโรเวนต้องได้ขึ้นบัลลังก์เจมิไน แถมไม่ใช่แค่เป็นกษัตริย์ธรรมดาด้วย ได้เป็นถึงมหาราช โก้ เท่ ฮึฮึ แกจะเดียใจอะไรนักหนาเฟเรน คิวเปรยถามดักคอ วะ แกนี่ไม่รู้อะไรคิว ทีนี้ล่ะ ฉันจะได้เอาไปเที่ยวอวดใครๆได้ว่า เคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของมหาราชแห่งเจมิไน มีคนรู้จักเป็นพระราชาเทลเนเฟย เวลาอดอยากก็ยืมเอาชื่อไปเบ่ง เวลาขาดทรัพย์ก็วิ่งไปขอกู้ ว่าแล้วตัวเองก็ยิ้มชอบใจ นึกไม่ถึงว่าคนอย่างฉันจะมีวันนี้กับเขา เรียกลมได้ลม เรียกฝนได้ลม อย่างที่พ่องี่เง่ามันว่า คิวมองเจ้าคนพล่ามตรงหน้าแล้วกระพริบตาปริบๆ นี่มันคงจะลืมตัวไปแล้วว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงแห่งบารามอส ประสาทสุดๆ คิดแล้วหัวเราะขำ ไม่น่าเบื่อจริงๆไอ้หมอนี่ แล้วเปลยสายตามองเพื่อนอีกคนที่เบือนสายตาไปยังโรเวนเป็นเชิงขอโทษแทน แล้วเป็นครั้งแรกที่เจ้าชายแห่งเจมิไนทำสีหน้าปั้นยาก อะ ขอโทษที องค์ราชินีแสร้งทำเป็นเสียงตกใจที่หลุดปาก ทั้งที่มันชัดว่า ราชินีคนสวยคงถูกใจเจ้าชายโรเวนแล้วนึกอยากแกล้ง สมเป็นน้าหลานกันไม่ผิด ชอบใครก็อยากแกล้งคนนั้น คิวหมายเหตุไว้ในใจ มองภาพเบื้องหน้าปริบๆ ฉันไม่ตั้งใจจะพูดจริงๆ ไม่ตั้งใจจะพูดเรื่องบัลลังก์ของฝ่าบาท หรือแม้แต่เรื่องที่ฝ่าบาทจะต้องฝ่าฟันวางแผนอย่างยากลำบากกว่าจะสำเร็จ องค์ราชินี สีหน้าที่ไม่หลุดของเจ้าชายเจมิไนขึ้นสีจัดอย่างไม่เคยมี แล้วเสียงที่ออกก็ดังอย่างผิดธรรมชาติ ในตาสีน้ำเงินสบมองกับเนตรดำขลับเขม็ง เรายอมแพ้ ท่านคงมีอะไรที่อยากบอกอยากเตือนอะไรก็เตือนเถอะ น้ำเสียงบอกความอ่อนใจดังขึ้นก่อนที่ราชินีคนสวยหัวเราะเบาๆ การเดินทางในครั้งนี้มีคนทรยศระวังให้มาก น้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง ก่อนเบือนสายตาประสานกับแววตาของคนแต่ละคนในห้อง ทรยศ แล้วความเงียบกริบก็ถูกขัด แล้วเฟเรนก็บ่นพึม อย่าล้อเล่นสิ ผมใจไม่ดี ถ้าท่านรู้ว่าใครในพวกเราจะเป็นคนทรยศ ทำไมไม่จัดการเสียแทนที่จะเป็นคำเตือนแต่อย่างนี้ โรเวนกลับเปลยย้อน ขณะที่อาเธอร์เริ่มเหยียดรอยยิ้มจ้องมองราชินีเบื้องหน้า หล่อนคิดจะก่อกวนให้คณะพรรคพวกฆ่ากันเองอีก เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวนัก หนึ่ง ชะตาเขาแข็งเกินกว่าจะรับมือได้ สอง เขาเก่งพอจนน่าเสียดายที่จะกำจัด แล้วสาม อะไรจะเกิดก็ย่อมเกิด จริงไหม เฟริโอนา คำถามที่ย้อนกลับมาเจ้าหญิงผู้เป็นหัวใจแห่งดินแดนน่ากลัวแห่งนี้ เจ้าหญิงที่ยังตกอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มรูปร่างสมบูรณ์ ที่มาดท่าทางวาจาเหมือนเด็กหนุ่มมากกว่าหญิงสาว สบประสานกับในตาสีน้ำตาล องค์ราชินีก็กล่าวขึ้นอีก เพียงแต่เตือนแค่อยากเตือนให้ทำอะไร อย่าให้ต้องเสียใจภายหลังก็เท่านั้น แล้วหนังสือเดินทางที่ประทับตาเรียบร้อยก็ถูกจัดส่งมา องค์ราชินีพยักหน้าให้แจกคืน นางข้าหลวงประจำองค์จึงส่งหนังสือเดินทางให้กับคณะอาคันตุกะที่ยังทิ้งห้วงคิดดำดิ่งกับพระราชดำริที่คาดเดาเป้าหมายไม่ได้ขององค์ราชินีนักแห่งนครจันทรา ขอบพระทัยในความหวังดีของฝ่าบาท เจ้าชายโรเวนขยับตัวลุกแล้วกล่าวขึ้นในที่สุด น่าเสียดายที่มีเวลาสนทนากับพวกท่านเพียงแค่นี้ แถมไม่มีโอกาสได้ต้อนรับที่พัก งวดหน้าสัญญาว่าจะขอแก้ตัวแน่นอน องค์ราชินีกล่าว งวดหน้ารอบเดียวก็เกินจะแย่ คิวพึมพำ แล้วเฟรินก็กระซิบ ฉันก็ว่างั้น นอกจากจะเปลี่ยนเป็นนครโกหกคงสนุกพิลึก คงมีแต่นายคนเดียวที่สนุกได้ คาโลขัด แล้วคิวก็พยักหน้าเห็นดีเห็นงามขณะที่คนชอบโกหกยิ้มกว้าง แล้วนายสองคนก็จะชอบ เชื่อฉันเถอะ แล้วดีเอง บทสนทนาที่น่าปวดหัว เล่นเอาผู้นำคณะอย่างอาเธอร์กับโรเวนต้องลอบถอนหายใจ รู้แต่ว่าต้องพาเจ้าพวกหน้าขายหน้าออกไปจากพระราชวังให้เร็วที่สุด งั้นพวกเราขอลา อาเธอร์กล่าวขึ้น ราชินีจันทราแย้มยิ้มริมฝีปากราวกับรู้ทันความอึดอัดของเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองเบื้องหน้า อวยพรให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ราชินีกล่าวแล้วมองเจ้าหญิงคนสำคัญที่ยืนอยู่ห่างออกไปเบื้องหน้า แล้วก่อนที่คณะเดินทางจะสาวเท้าก้าวผละไปก็เอ่ยว่า เฟริโอนา เรียกให้คนถูกชะงักหันมามอง ทุกอย่างจะไปด้วยดี หลานเป็นคนเข้มแข็ง แม้บางอย่างอาจไม่ได้ดังใจ แต่หลานจะยังมีความสุข เพราะชีวิตของหลานแลกมาด้วยความรักของเสด็จ ราชินีแห่งเดมอส เฟริโอนา เจ้าหญิงผู้สดับสบดวงในตาสีน้ำตาลใสแจ๋ว มองในเนตรสีดำขลับที่สวยอย่างลึกลับแล้วขยับรอยยิ้ม ท่านน้าจงวางใจ วันข้างหน้าเอเดนจะผจญด้วยพายุแห่งสงคราม ยามนั้นเหนื่อยนัก กลับมายังเดมอสของเรา คำพยากรณ์แว่วมาอีก รอยยิ้มจางไปจากหน้าของเฟรินก่อนพยักหน้าเงึกๆ นั่นยิ่งควรวางใจ ถ้าเจอพายุสงคราม ผมไม่โง่ลุยสงคราม รับรองหอบผ้าหอบผ่อนชวนพ่อหนีมาเดมอสแน่ แต่ตอนนั้นเจ้าตัวเริ่มทำหน้าเจียมเจียม คงต้องขอให้ท่านน้ายอมเปลี่ยนเมืองจริงใจเป็นเมืองโคก่อน ไม่งั้นผมคงมีความบ้าตายอยู่กลางเมืองแน่ มันเอาคำพูดบ้าๆไปขอต่อหน้าราชินี อาเธอร์แทบกัดฟันกรอด รู้สึกขายขี้หน้า ขณะที่คิวหัวเราะกึก แล้วคาโลถอนหายใจหงุดหงิด องค์ราชินีหัวเราะรับ แต่ไม่ให้สัญญาว่าจะยอมเปลี่ยนเมืองนครกลับไปพูดไปอีกเรื่อง หลานน่ารักเฟริโอนา ท่านกล่าวและถอนหายใจเบาๆ เสียดาย แต่อายุไม่ยืนก็เท่านั้น คำเปรยที่ขโมยลมหายใจของคนไปทั้งหมดทั้งห้อง เงียบกริบ ไม่มีแม้แต่ใครกล้าจะขยับตัว ความตาย ความตายที่หนักเหมือนขุนเขา แต่เบาเหมือนปุยนุ่น เพียงแค่คิดก็ทำให้หัวใจเต้นเร็วด้วยความหวั่น ก่อนจะเบาลงด้วยความกลัวแล้วสงบลงสนิท ขยับรอยยิ้มขึ้นใหม่ ในตาสีน้ำตาลมีแววมั่นคง หนักแน่น เจิดจ้า ผิดจากที่เคย ช่างเถิดท่านน้า อยู่นานอีกปีสองปี ห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปี ชีวิตก็คือชีวิต ยาวสั้นไม่สำคัญ เท่าอยู่แล้วจะทำอะไร ชีวิตผมถึงจะสั้น ผมก็จะทำให้มีค่า อยู่ให้มีคนรัก จากไปให้มีคนอาวรณ์ ท่านน้าวางใจเถอะ ถึงชีวิตผมจะไม่ยืน แต่สักวันหนึ่งผมจะมีค่าเท่ากับหนึ่งปี ทุกวันของผมจะมีค่า ทุกนาทีของผมจะมีความหมาย ผมจะไม่เกิดเปล่าตายเปล่า ไม่ใช้ชีวิตผ่านไปแค่วันๆ คำหนักแน่นมุ่งมั่นแฝงถึงความจริงใจ จุดประกายประหลาดวูบในใจคนฟังให้ขุมขนในร่างกาย พลันลุกสู้ ราวกับรับรู้คำปณิธานที่ประกาศก้อง ใช่ จะไม่เกิดเปล่า ตายเปล่า เราเห็นด้วยที่ว่าน่าเสียดายนักที่เจ้าหญิงเฟริโอนาไม่สามารถจะมีอายุยืนเท่าฝ่าบาทหรือท่านเจ้าเอวิเดส เสียงจากเจ้าชายแห่งคาร์นวาลดังขึ้นในที่สุด สั้นที่ว่าคือสั้นกว่าเอวิเดส เฟรินโพลง ก่อนจะหน้าแดงก่ำแล้วทรุดเข่าลงไปนั่งยองๆกับพื้น ถอนหายใจเฮือกอย่างแทบหมดแรง เลวร้าย เฟรินพึมพำ ขณะที่ทุกคนมองต้นเสียงอย่างเก็บงำความสงสัย แกอย่าเสียใจนะเฟริน คิวปลอบเสียงเครียด เสียใจสุดยอด เฟรินว่าแทบเป็นเสียงเครือ เอาหน่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ คิวปลอบอีกครั้ง บอกว่าได้ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ หน้าแตกนะเฟ้ย หลอกให้ตกใจกลัวแทบตาย ดูสิ ว่าฉันต้องเก๊กพูดอะไรบ้องๆออกไปตั้งยาวเหยียดขนาดนั้น นายยังหาว่าเป็นเรื่องเล็กเว้ย ขายหน้า งี่เง่า คนฟังรอบด้านกระพริบตาปริบๆ ก่อนส่ายหัวขยับรอยยิ้มขำๆ ทำไมแกไม่บอกให้เร็วกว่านี้ฮึไอ้ประสาท คนหน้าแตกหงุดหงิดหันไปเล่นงานคนอยู่ใกล้ เห็นนายกำลังพูดได้อารมณ์ คำตอบยั่วต่อมระเบิด อารมณ์กับผีแกน่ะสิไอ้บ้า เฟเรนอาละวาดก่อนหันไปบีบคอคิวที่กำลังหัวเราะจนตัวงอ โรเวนส่ายหัวขณะที่อาเธอร์เหลือกตาขึ้นฟ้า ทิ้งแต่คำพูดเพราะๆนั้นก้องกังวานไว้ในใจ ขณะที่เสียงหัวเราะยังสะท้อนอยู่ภายนอก แล้วคณะเดินทางก็พร้อมจะออกเดินทางอีกครั้งเมื่อเสียงหัวเราะสงบ ทุกคนสบสายตาร่ำลาราชินีจันทราเป็นครั้งสุดท้าย องค์ราชินีแห่งนครจันทราก็เอ่ยปาก เจ้าชายคาโร ผู้ถูกเอ่ยนามสบสายตาจริงจังเป็นครั้งแรก ราวกับว่าคำเตือนอะไรจะมาถึงเขาบ้าง แต่ราชินีจันทราเพียงแย้มรอยยิ้มเอื้อนเอ่ย ฝ่าบาทคงลำบากอีกมาก คำทิ้งท้ายจากองค์ราชินี ก่อนที่คณะเดินทางจะจากไป ทิ้งให้เหลือแต่สมเด็จแห่งนครจันทราประทับอยู่บนบัลลังก์